สู่หาหีบ Impact นะครับ EP ที่ 23.3 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการมาปลดนี่นะครับ เสาหินนะครับ ตอนแรกมันจะติดล็อกสีแดงอยู่ไว้ถูกไหมแล้วเราจะตีไม่ได้นะครับ ผมนี่นะครับ เราจะตีไม่ได้นะครับ เราจะตีไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ผมว่ามันทำยังไงนะครับ ผมนี่นะครับ ตอนนี้ตีได้แล้วแต่ลำดับมันลำดับแบบไหนล่ะ เราตีไปมั่วๆแบบนี้ได้ไหมคำตอบคือมันมีคำใบ้บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคำใบ้ด้วย โดยเสาหินนี้จะโผล่มาภายใต้เงื่อนไขเกาะ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูคำใบ้ตามลำดับนะครับ นะครับ เราก็ไปปรับนะครับไอ้ตรงกระถางบอนไซนี่แหละนะครับ ปรับหินใหม่นะครับ เป็นหินเรืองแสงทางฝั่งซ้าย และเป็นหินแข็งแกร่งทางฝั่งขวาเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วไอ้ตัวโทเทมหินเนี่ยมันจะโผล่มานะครับ ให้เรานะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ติดล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะวางคลิปเนี่ยเอาไว้อยู่ท้ายวิดีโอเนาะ เป็น ตรง YouTube อะตรงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแนะนำขึ้นมาให้กดดูนะครับ ก็คือเราต้องมานั่งปลดไฟฟ้าตรงนี้ก่อนนะครับ ปลดไฟฟ้ากับปลดลมนะครับ มันจะมีเสาหินไฟฟ้าอยู่อีกเกาะหนึ่งแล้วก็เสาหินลมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะเอานะครับผม แล้วซีรีส์เนี่ยจะบอกคำใบ้เนี่ยทุกโทเทมเลยนะครับ ตามลำดับนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันนะครับ อย่างตอนเนี้ยหินเนี่ยนะครับ เนี่ยมันกำลังบอกคำใบ้ของหินอยู่ถูกไหม อันที่ 5 อยู่ไกลสุดนะครับ อันนี้เริ่มต้นอันที่ 1 นะครับ ตรงนี้ 4 อันเนี้ยมันจะเกาะกันนะครับ นี่ 1 มา 2 ข้างๆ 3 นะครับ มา 4 แล้วก็ 5 อยู่ไกลสุดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ เราก็ เปิดสวิตช์หินนะครับ เราก็เปิดสวิตช์หินเนี่ยตามที่ซีรีส์บอกใบ้นะครับ ซีรีส์ไฟฟ้าเขาบอกใบ้เราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นะครับว่าได้ผลไหมได้ผล แต่ผมว่าไม่ได้ผลนะ เพราะว่าผมทำมาแล้ว 2 อันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็อันนี้อยู่ไกลสุดเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ข้างล่างเลยตรงนี้นะครับ นี่ผมก็จะตีอันเนี้ย อันแรกถูกไหมมันน่าจะ ใช่แหละ อันนี้แหละ อันนี้อันแรก ปึ้งนะครับ แล้วก็อันเนี้ยต่ออันที่2นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะแวะมา3อันนี้ นี่นะครับผม แล้วก็มา4คืออันนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ตรงหรอ เซอร์ไพรส์นะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แปะตรงนี้ก่อน1นะครับผม แปะตรงนี้2นะครับ3ครับ
揺らぐことなし。
แล้วก็สุดท้ายอันนี้อันที่5นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็จะได้กล่องตรงนี้แล้วถูกไหมนี่นะครับ กล่องตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้ ไพมอนเขาก็บอกเราเหมือนกันนะครับเฮ้ยให้เรากลับไปดูซีรีส์สิว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยังไม่เก็บกล่องนี้เนาะเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปไว้ทำinsert ตอนเข้าคลิปนะครับ อ่ะก็เดี๋ยว ไปเก็บนะครับมันน้องจะอยู่ด้านบนอีกฝั่งหนึ่งนะครับของซีรีส์อันนี้เดี๋ยวผมไปตามดูซีรีส์ก่อนเนาะอันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นอันท้ายๆละเรียบร้อยนะครับ อ่ะน้องซีรีส์นิ่งยังนิ่งยังน้องนิ่งยัง น้องนิ่งหรือยังนะครับ ปั๊บแล้วน้องก็จะไปได้แล้วนะครับผม น้องก็ไปได้แล้วนี่ตามนี้นะครับ อันนี้เราต้องสู้ใช่ไหม ถ้าต้องสู้เดี๋ยวขออนุญาตปรับทีมนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ เอาชุดเก่งมาเลย <laughs> เอาชุดเก่งไปเลยนะครับ เจอหมา2ตัว แล้วน้องก็นั่นแหละใช่เลย
見切りました。
ใช่เลย
剣女盤石。
น้องพาตีนมาจริงๆเลย
聖なる来光、知れ。ここより寂滅の時。
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วน้อง ไปไหนแล้วโอเคน้องไปทางนี้แล้วนะครับ นะครับคลิปที่วางเสานะครับเนี่ยตรงเนี้ยแก้ยังไงเนี่ยพายังไงให้มันเจอเสาตรงเนี้ยจุดคบเพลิงเนี่ยทั้ง4ต้นยังไงเนี่ย ก็อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ไปตามดูกันได้เนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยผมก็กำลังไล่ซีรีส์อยู่นะครับไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่า น้องก็ไปซะเร็วเลยเว้ย เนี่ยแหละอ๋อน้องอยู่ข้างในทางนี้หรือตัวใหม่อะ เมื่อกี้เห็นมันโผล่ขึ้นมาไม่ใช่เหรอ ครับ น้องทำไมน้องทำงี้อะ ผม teleport ก็ได้นะ ผม teleport ก็ได้นะโอเค น้องไม่หายใช่ไหมไม่หายนะครับนี่ครับผมน้องซีรีส์มาแล้ว น้องมีอะไรไหม ให้เราโอ้โหให้กล่องทองอีกใบหนึ่งอ่ะ ให้กล่องทองอีกใบหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมตามหาซีรีส์อีกอันหนึ่งนะครับโอ้โหคุ้มนะครับผมกิจกรรมนี้ก็คือมันมีเวลาอีกประมาณสัก30กว่าวันเนาะ นะครับอีกประมาณเดือนกว่านะครับใครมาเห็นคลิปนี้ก็ลองไปทำดูนะมันให้หีบค่อนข้างแบบว่าเยอะพอสมควร นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะหายไปอีกแต่คิดว่าน่าจะหายนะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบมันมาแป๊บๆแล้วหายไปนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับหาหีบ Impact นะครับในตอนต่อไปนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกด follow กดติดตามเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
裁きの雷。